ດຽວແກະເບິ່ງກ່ອນວ່າຊິໄດ້ໂຕໃດ. ແມ່ພອຍກໍຢາກໄດ້ວະ.
ຢາກໄດ້ສີເຣນໂບ. ນຶກວ່າໄດ້ຕົວນີ້.
ສອງ ນີ້ ເມັດພອຍເດົາເບິ່ງວ່າໂຕໃດ ເມັດພອຍຈັບກີ້ນີ້ມັນໂຕໃດ?
ນີ້ ເນີ້ຍ.
ສະແດງວ່າໂຕນີ້.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຊີເຄຣດ. ເອົາ ຕົວນີ້ໝາຍຖືກໃສ່ແລ້ວຫວາ? ໜ້າຮັກມາກ.
ສຸກແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າໜຶ້ງແລ້ວຖົງລະໂລ ກຳລັງຊິເອົາໄປໃຫ້ແມ່ຢູ່ຄລີນິກ. ທຳອິດວ່າຊິແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າເອົາຊະ ສັ່ງມາອີກ ເພິ່ນວ່າເອົາໂລໜຶ່ງ.
ຂາວແທ້.
ກໍເລີຍວ່າສັ່ງໃຫ້ເພິ່ນໂລໜຶ່ງ ແລ້ວກະຊິແບ່ງໂຕອັນທີ່ເຮົາຊື້ຫັ້ນ ສະນີ້ກໍຊື້ຄືກັນ ຊິເອົາໄປໃຫ້ສາຕີ ສາຕີເພິ່ນໄປຮຽນ ດຽວນີ້ເພິ່ນໄປຮຽນພາສາເກົາຫຼີ ເພິ່ນຈະມາແວ່ເອົາຢູ່ຫັ້ນ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາພົບກັບຊັນນີ້ໃນຊ່ອງຊັນນີ້ channel. ມື້ນີ້ຫາກໍເລີກການມາ ກຽມຊິໄປເອົາຕໍ່ໄປສົ່ງແມ່. ມື້ນີ້ຊື້ຕໍ່ມາ ອັນຄົນຫ້ອງການເອົາມາຂາຍ. ປົກກະຕິຕໍ່ຫັ້ນລາຄາ 800,000 900,000 ເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາມາຂາຍ ມັນກໍໂຕນ້ອຍແດ່ ແລ້ວເພິ່ນແກະມາພ້ອມ ບໍ່ໄດ້ເອົາມາເປັນຮັງເດ້ທຸກຄົນ ມັນລາຄາຖືກ. ເພິ່ນເອົາມາຂາຍ ແມ່ນໃຜກໍຊື້ນຳ. ແຊບບໍ່? ເມັດພອຍວ່າໂຄດແຊບ ເມັດພອຍວ່າໂຄດແຊບ ແຕ່ວ່າຢູ່ເຮືອນນີ້ບໍ່ມີໃຜກິນ. ຢູ່ເຮືອນເມັດພອຍກໍມີແຕ່ແມ່ເມັດພອຍກິນວະ ກັບພໍ່ວະ. ໃຫ້ເມັດພອຍຊີມເບິ່ງ ເມັດພອຍວ່າໂຄດແຊບວ່າຊັ້ນ. ລະກ່ອນຊິເອົາອັນຕໍ່ໄປໃຫ້ແມ່ ມາແກະອັນນີ້ກ່ອນ.
ກ່ອງສຸ່ມຄາຍເບບີ
ຊື້ອັນນີ້ມາ ແກະກ່ອນທຸກຄົນ ແກະເບິ່ງວ່າເຮົາຊິໄດ້ໂຕໃດເນາະ.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ໂຕນີ້ນະ ເນີ້ຍ
ໂຕຊີເຄຣດ.
ຮະ ຊີເຄຣດຫວາ?
ແມ່ນ ດຽວແກະເບິ່ງກ່ອນວ່າຊິໄດ້ໂຕໃດ. ເມັດພອຍກໍຢາກໄດ້ຫວາ?
ຢາກໄດ້ສີເຣນໂບ
ເຣນໂບ
ກັບສີທອງ.
ເມັດພອຍວ່າສີໃດນີ້? ລຸ້ນເບິ່ງ ຄາຍເບບີທຸກຄົນ. ສີໃດ ສີໃດ? ໂອ້ ຄືວ່າມີຮອຍແກະລະ ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າແກະມາແລ້ວຫວາ? ນີ້ມັນມີຮອຍແກະຈັ່ງຊີ້ ຕ້ອງແກະແລ້ວແຫຼະ.
ໂອ້ໂຫ ເຮີ້ຍ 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 ອັນນີ້ມັນນຸ້ມນິ້ມສະນີ້.
ຕົວນີ້ເປັນ ເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງດ້ວຍວ່າສີໃດ.
ນີ້
ສະແດງວ່າເຂົາເຈົ້າແກະມາແລ້ວນີ້. ດຽວເຮົາມາແກະເບິ່ງກ່ອນ.
ນຸ້ມນິ້ມອະ.
ເບິ່ງສະນີ້ແກະກ່ອນ.
ເອົາມີດຕັດ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ບໍ່ຕັດກໍໄດ້ ມັນມີຮອຍ.
ນຶກວ່າໄດ້ຕົວນີ້.
ສອງ ເມັດພອຍເດົາເບິ່ງວ່າໂຕໃດ ເມັດພອຍຈັບກີ້ນີ້ມັນໂຕໃດ?
ນີ້ ນີ້ ເນີ້ຍ.
ສະແດງວ່າໂຕນີ້.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຊີເຄຣດ. ເອົາ ຕົວນີ້ໝາຍຖືກໃສ່ແລ້ວຫວາ?
น่ารักมาก
แม่พลอยก็อยากได้ปะ ค่อยๆค่อยๆโอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
น้องคายเบบี้อ่ะ
พอดีเอาห้อยกระเป๋า เสียห้อยกระเป๋าเราไปหาแม่อยู่คลินิก เนี่ย
อยากได้อ่ะ
น่ารักจังเลยเดี๋ยวเอากระเป๋า ลองเอามาห้อยเหมือนกันโอ้ยกระเป๋าอยู่ถึงหมดละ โอ้ย
กระเป๋าตัวนี้เด้
บ้าบ้าบ้ามันบ่เข้ากัน เอากระเป๋าสีดำมาใส่ โอ้ยน่ารักจังเลยเบิ่งดูตัวนี้มันสีหยังเนี่ย
สีนี้
สีฟ้า
สีฟ้าอ่อน อยากได้ตัวนี้นะอันนี้แมนมงกุฎนะ อันนี้แมนคายเบบี้
Secret
ลาซานี
Secret เอาไว้นี่ก่อนเอากล่องมันปะไว้โซบางเทื่อเธอน่าจะมีสองกล่องสามกล่อง เอาไว้ก่อน ตริง
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิไปเอาตอมาให้เบิ่งต้องซื้อธงใสๆมาใส่
เขาคิดว่าอีหยัง เขายังซื้อหมี่พูนะ ได้สีเค็ดเลย
Secret สีเข็ด สีแควแล้วมันเข็ดแควอะ Secret
แล้วมันมีสตรอเบอรี่
Secret
ให้วางเนี้ยนี่นะ ฮะมันว่าอีหยังเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้
อัน
อ่ะ วันนี้ตอนนี้เหลือเงิน2,000
แม่แล้วเหลือเงิน2,000กีบ
เอาไปซื้ออะไรกิน
ไม่ได้กินอะไรเลยทุกคนหนาหักแท้มีอันนี้หอยใส่
ป่านต้มหมาเลยผมเนี่ย
อันนี้หอยใส่แล้วก็บ่กินข้าววันนี้ก็ลดหุ่น เนาะ ไม่ได้กินข้าวหลายมื้อ
ลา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 
เดี๋ยวสิเอาต่อมาให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่ามันได้หลายส่ำใด ซาบูซาบู ลาบู ซาบูบูอันนี้แมนคายเบบี้
โอ้ตามมาแล้ว โอ้ยเย็นแท้
เย็น นี่ทุกคนต่อ ถุงละโลสุกแล้วก็เจ้าหนึ่งแล้วถุงละโลกำลังเสียไปให้แม่อยู่คลินิก ทำอิดว่าสิแบ่งให้เพิ่นเพิ่นว่า เอาซะสั่งมาอีกเพิ่นว่าเอาโลนึง ก็เลยว่
ขาวแท้
าสั่งให้เพิ่นโลนึงแล้วกัน สิแบ่งตัวอันที่เฮาซื้อหั่นซันนี่ก็ซื้อคือกันสิเอาไปให้สตีสตีเพิ่นไปเฮียนเดี๋ยวนี้เพิ่นไปเฮียนภาษาเกาหลีเพิ่นจะมาแวะเอาอยู่หั่น มีแต่ไปเจอกันอยู่คลินิกแม่เด้อในเฮือนมื้อนี้เฮาเฮ็ดอัน ลาบหมอน้อยหรือว่าไทยเอิ้นหมาน้อยเนาะเฮ็ดแล้วแล้วสิถ่ายให้เบิ่ง เฮ็ดลาบหมอน้อยทุกคนแต่ว่าเฮ็ดคือเลือดแปง เฮากินดิบได้ ใส่เลย เราต้องคนไวๆได้อันนี้
ไม่อย่างเขาเจ้าคือต้องฮ้องดังวะ
เผ็ด น้องสาวเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอันเฮ็ด เลือดแปงเฮ็ดก้อยเฮ็ดอีหยังหั้นนะแซ่บทุกคนเฮ็ดลาบหมอน้อยนี่ก็แซ่บ ต้องเฮ็ดต้องคนไวๆอันนี้จักหน่อยมันกับอันนั่นล่ะ
ใส่อีหยัง
มันกล้ามไวหั้นนะทุกคนเอาข้าวคั่วเอามักเผ็ดป่นใส่แต่ว่าอันนี้เราเอาอันมักเผ็ดดิบใส่แทน น้ำปลา ใส่มักเผ็ดใส่หน่อยหนึ่ง จึงแซ่บจึงหอม มาสิคนให้ คนเบื้องซ้าย
บ่ทัน จับ
ตัวนี้เราเอามักเผ็ดดิบใส่ได้แล้ว
กามล่ะ
มันสิกล้ามเด้อ แต่ละมื้อเราเอาหอยใส่
เก่า
ปลาก็ใส่ว่ะ
เก่าจะเรียว
น้ำปลาใส่น้ำปลา
มานั้นมันเป็นเต่าตู้
เอาแต่น้ำปลา บ่ปนปลา
ใส่เกลือเลือดเป็ดนะ
เฮ็ดคือเลือดแปลงเป็ดตัวนี้บ่แม่นเฮ็ดอัน บ่เฮ็ดหมอน้อยแบบเอาปลาป่นใส่หั้นนะเอาข้าวคั่วใส่แบบนี้ แล้วก็แล้วได้ทุกคนเวลาเฮาซีมหั้นนะเฮาก็คนๆแล้วก็ซีมไปนำรสชาติเฮาพอใจแล้วก็เอาข้าวคั่วใส่เอาหมักเผ็ดใส่ถือว่ากินได้เลยนี่นะเลือดแปลงที่แบบกินแล้วบ่รู้สึกผิดของเม็ดพลอยบ่ใส่หมักเผ็ดตัวนี้เฮาก็
กาม
เกียมกินได้เลยได้นี่ แบบ เฮ็ดแบบเลือดแปลงเนาะเอาเครื่องในเอาอหย่างคั่วใส่หั้นนะทุกคนเรียบร้อยไปกินเลยส่วนว่าเมนูอาหารอันที่เฮาเอามากินนี่ก็เรียบร้อยละ เปลี่ยนอันใส่ทุกคนกินนี่ใส่สามบัดนี้ใส่ผัดถาด จากไหนก็กินได้เลยอย่าใส่หลายน้ำปลา
ตอนนี้บุกี้อีหยังแตก
ตัวนี้เป็นเมนูที่ซันนี่กับเม็ดพลอยสิกิน บายตอ บายตอนี่ใส่แต่เกลือบางคนก็เจ้าก็ไปตำแจ่วเนาะแต่ว่าสำหรับซันนี่หันละแม่น บายแบบว่าใส่เกลือนี่แซ่บสุดละ
อุ้ยขี้
มันจะมีขี้ทุกโตมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน
มัน
นี่ทุกคนต่อเฮาไปอุ่นมาละเดี๋ยวสิบาย
อืม
อร่อยอร่อยให้เบิ่งวิธีเนาะให้เบิ่งใกล้ๆก่อนเดี๋ยวสิบายต่อให้เม็ดพลอยก่อน วิธีบายต่อ
เอาเกลือสักที
ต่อนี่มัน บางโตนี่มันบ่เป็นบางโตดอก 99% สำหรับสุดนี้เนาะมันมีขี้เนี่ย
ดี
เราจะเอาขี้มันออกก่อน มื้อนี้มีหมอน้อยนำหรือว่าหมาน้อย
ฮะ
ไทยเอิ้นหมาน้อย ลาบหมาน้อย บางคนก็ว่าป่นแต่ว่าเฮาเอิ้นลาบ บายที่เนี่ยไปให้แม่แล้วไปหาอยู่คลินิก ไปหาอยู่คลินิกเพิ่นกำลังออกไป ไปฮอดอันอยู่ โรงเรียนคงจื้อแล้วบอกเพิ่นจอดถ้า เอาไปให้เพิ่นอยู่เฮือนแล้วได้โค้งออกทางใหญ่ส่วนสิมาฮอดเฮือนแล้วยากก็เลยแบบบอกเพิ่นจอดอยู่หั่นท่า
ที่เรา
เอาไปให้
ชื่ออะไร
แบ่งให้ซาตีแด ซาตีเพิ่นก็ไปเรียนภาษาเกาหลีเดี๋ยวนี้ให้เพิ่นไปแวเอาอยู่พุ่น เดี๋ยวเฮาเฮ็ดจังซี่ล่ะกะ
น้ำตรงนี้
เอาเกลือยิบใส่ตัวนี้ต้องได้กินขี้มือไผขี้มือมันได้ทุกคน เอาเกลือใส่หน่อยนึงแล้วเฮาก็คั่นแบบนี้ บางคนก็จะก็ตำแจ่วแต่ว่าบ่เคยตำแจ่วจักเทื่อแบบย่านมันเสียรสชาติแล้วก็บ่ลองจักเทื่อเลย มีแต่แบบว่า เอาใส่เกลือแล้วแล้วเพราะว่าใส่เกลือมันก็แซ่บอยู่แล้ว เม็ดพลอยนี่กินได้ เป็นแมงไหม้เป็นอีหยังให้กินเบิดต่อเพิ่นก็ว่าแซ่บเด็กน้อยบางคนจะบ่กิน อันนี้กินเบิดจิ้งหรีดอีหยังก็กิน เดี๋ยวเราก็เฮ็ดจังซี่เอาเกลือใส่แล้วก็คั่นเนาะขี้มือไผขี้มือมันแบบว่าเราจะคั่นเพื่อกันบ่ได้อันนี้คือกินมะค้อนแหละแล้วก็เฮ็ดจังซี่กะ พับเข้าจังซี่
ฉันนี่เอาเกลือใส่
เอาใส่ละ คนบางคนเป็นคนแบบบ่ค่อยกินข้าวหั้นนะแต่ลองเบิ่งว่าเมนูนี้สิเป็นจังได มื้อนี้เพิ่นก็มีลาบหมอน้อยหรือว่าหมาน้อยนี่ล่ะ อ่ะ
หมาน้อย
กัดเบิ่ง กัดคำใหญ่ๆเพราะว่ามันจะ
จิ้มอันนี้ใส่นะ
บ่จิ้มมันบ่แซ่บ กิน กัดน้อยโพด
อร่อย
เนี่ยยังบ่กลืนเทื่ออร่อยละ กินแซ่บๆไหมจักหน่อยเพิ่นก็ว่าบ่แซ่บแหละต่อเนี่ย รสชาติเป็นจั่งใดบอกเพิ่นดู เผ็ดบ่ รสชาติต่อ ลองเว้าเบิ่งดู
เค็มๆนิดหน่อย
เค็มๆหน่อยนึงแล้วก็มีรสชาติอิหยังอีก
บ่ถืออีก
หวานหวาน
หวานๆมันๆ
กรอบๆ
กรอบๆอีก สดใสเบิ่งดูสันนี่ซีมอันนี้เบิ่งดู
นุ่มๆหวานๆ
ລາບໝໍ້ນ້ອຍ
อันนี้แซ่บ
ລາບໝໍ້ນ້ອຍเฮือนนี่นี่แซ่บสุด
บุกี้มันโคตรจางอันนี้แซ่บนะ เผ็ดบ่
เผ็ด ตัวนี้มีมะเผ็ด
ลองชิมของเขาบ้างนะ บ่เข้ากัน
ตัวนี้เฮ็ดแบบเลือดแปง แต่ละเทื่อเราจะเอาหอยใส่ เอาหอยใส่แล้วก็ป่นปลาใส่
ของเขาบ่มีหอยอ่ะ
รสชาติมันจะออกนัวๆมันๆ
ของเขาบ่มีหอย
อันนี้บ่มีหอยเอาเครื่องใน เครื่องในเป็ดเครื่องในไก่ใส่เฮ็ดแบบเลือดแปงแต่ว่าบ่แม่นเลือดแปง
กินกับอันนี้เหรอเข้ากันดีอะ
กินให้เบิดนะ เดี๋ยวฉันนี่สิบายอันนี้ก่อน แซ่บ มื้อนี้เพิ่นเอามาขายห้องการได้ขายดีดีทุกคนไผก็ซื้อนำ เมนูอันนี้นี่ บ่แท้บ่ว่าบ่ได้กินมันแบบราคาแพง
ตามันมีวะ
บ่เป็นหยัง
ตามันคือน้อยแท้
เกี่ยวกัดกิน ซันนี่ว่าแซ่บสุด สำหรับแมงไหม้ตัวนี้เป็นราชินีแมงไหม้
หึ
ราชินีมันจะอร่อยมาก อยู่เฮือนหันตะกี้กิน4คนมีแม่มีพ่อซันนี่แล้วก็ซัตตี เดี๋ยวนี้เพิ่มมาอีกคนนึงก็คือตุย แต่ว่าคนที่บ่กินเลยก็คือต้อม บ่กินเลย ตุยหันตะกี้ก็บ่กินบัดซีมมาละติดใจ เดี๋ยวนี้มักละ แต่กี้ก็หาร4แบ่งกันได้ กินนะจะได้สังเกตเบิ่งว่า อันไผกินจักโตนะบ่ได้แบ่งให้กันเขาจะซื้อแบบว่าเป็นหังพร้อมหั้นนะ เป็นเฮือนมันพร้อมหั้นนะ มาแล้วก็ต้องได้แบ่งคนละ6โต7โตโตแก่ก็ต้องได้แบ่งปันกัน ละอันนี้หัน แม่บอกเอาโลนึงซันนี่ก็เอาไปให้ละ
ทันมาก
ซันนี่ก็เอาครึ่งโลเนี่ยนะแล้วก็แม่เม็ดพลอยก็เอาโลนึงเอาครึ่งโลปั่นกัน
อันนี้เฮ็ดกิน อันนี้เฮ็ดกิน
นี่ค่ะเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่แล้วก็เอาเกลือแตะแตะใส่หน่อยนึง ป้าเม็ดพลอยสิเบิดละจังได๋ซันนี่บายให้อีกเด้อแซ่บมันบ่ โอ้คักๆซะนะ
อันนี้เฮ็ดกิน
กินกินกินจังได๋ซันนี่บายให้อีก ปกติหันข้าวบ่เกิน4คำ5คำ นอกจากว่าเพิ่นถูกใจเพิ่นสิจึงสิกินหลายนี่เฮ็ดจังซี่แล้วก็
นุ่ม
บายหมักคอก็แซ่บบายตอก็แซ่บ
ผักอันนี้แซ่บ ผักหอม
หอมป้อม แซ่บมัน บายตอนี่กินทุกมื้อก็ได้ บายแล้วเอามาข้อใส่น้ำแห้งแซ่บ
ซันนี่ปั้นไว้แต่ค่ะ
เออสิเบิดแล้วเด้ ครับ กี้นี่เม็ดพลอยก็ไปนำ ไปอัน
อยู่โรงเรียนเขานะ มื้อนี้เขากินข้าวผัดกิน3ถ้วย
ป่อ
แล้วเขากินขนมเป็นเด้งดึ๋ยกับ3ถ้วย
ป่า
วันค่อยแซ่บเป็น6ถ้วย
คักแท้ไปอยู่โรงเรียนนี่เนาะ มีของหวานให้กินเองบ่
แต่ได้กินขี้มือ
เป็นหยังตักแล้วถึกมือ
เขาเฮ็ดปั้นเป็นรูปดอกไม้ไข่ดาวเตียงนอน แล้วก็วงมน
เพิ่นจะให้นักเรียนอันแบบเฮ็ดกิจกรรมทุกคน
วันพฤหัส
วันพฤหัสเนาะทุกๆวันพฤหัสแม่นบ่
ได้ปรุงแต่ง
ได้ปรุงแต่งโรงเรียนเม็ดพลอยนะโรงเรียนแบบว่าเพิ่น อันช่วงปิดเทอมแล้วเพิ่นมาเรียนแบบว่าซัมเมอร์อยู่นี่สินะทุกคน
ขนมก็ขายบ่แพงอ่ะ
ขนมก็มีอหย่างก็มีเพิ่นว่าเพิ่นมักโรงเรียนนี่หลาย ไปโรงเรียนมาเมื่อวานนี้เพิ่นว่าโอ้สาวครูคือบ่บอกว่ามื้อนี้ มื้ออื่นสิเอาอีหยังไปสินะปกติสาวครูจะบอกว่า แม่นไผเอาอีหยังไปแล้วพากันไปปรุงแต่งแต่ว่ามื้อนี้หันสาวครูเอาไปเองว่ะ
อืม
อ๋อสาวครูเอาไปเองเนาะ
สาวครูเอาดอกอัญชันแล้วก็เอาใบเตยแล้วก็เอา อย่างวะสตรอเบอรี่เฮ็ดเป็นน้ำมัน
ว่า
แล้วก็เอาแป้งมา
อืม
ใส่น้ำแล้วก็นวดนวดนวด
เออ
จะคนให้มันเข้ากันก่อนแล้วก็เอามือแตะ น้ำมันแล้วก็มือ
อืม
นวดนวดแต่บ่ให้นวดใหญ่นวดใหญ่แล้วมันกินยาก
อย่าจับปีกนะจับแบบ คือซีแมนเฮ็ดอันนั้นทุกคน คือซีแมนเฮ็ดบัวลอยเฮ็ดเป็นสีเป็นสีแมันบ่
ปั่นวุ้นเลยอ่ะ
แล้วก็ปั้นปั้นแล้วก็ไปต้มแมันบ่ เพิ่นให้นักเรียนเฮ็ดจังซั่นเดี๋ยวขอโตกินก่อนเด้อทุกคน
ให้มันแข็ง
ขอโตกินข้าวเพิ่นนึงก่อนแล้วจึงจักหน่อยเฮาสิพาไปไสละ จึงเจอกันใหม่จักหน่อยเฮาสิเฮ็ดหยังจึงเจอกันใหม่เนาะ เนาะหน้าเหลื่อมๆหน่อยนึงทุกคนพากันออกมากินของหวาน และเดี๋ยวนี้หันเฮากำลังอยู่ทางหน้าห้านของหวานห้านปิ้งไก่แต่ว่าเฮายังเข้าไปบ่ได้เทื่อจักหน่อยสิทายให้เบิ่งเด้อว่าเฮาไปซื้อหยังมาแน่ โอ้อยู่นี่มันมีปิ้งไก่นี่ปิ้งไก่ลาวเด้อว่าซั่นมีแกงนะเบื่อน้อย
แกงหน่อไม้สั่งแกงหน่อไม้มากินก่อน
รสสีไข่หอม มีปิ้งไก่รสสีไข่แล้วก็
เออไปไปไปลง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 ไปลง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 
น่าจะมี กระเทียมพริกไทยรสปลาแดกไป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 ลงลงแต่ว่าเฮาสิไปซื้อขนมร้านนั้นนี่ ร้านขนมนี่โอ้มีปิ้งแบบนี้นำทุกคนมีปิ้งปลาแบบนี้นำปลาน้ำของมันบ่ เด็กแมงวันนี่บ่ได้ใกล้ ปิ้งปลา
ปิ้งเท่าไหร่เจ้า
70กับ80เอ้ยน้อยเอาแกงหน่อไม้ว่ะ
ไม่
เออแกงเห็ดเนาะที่นี่มีแกงเห็ดนำทุกคนแกงเห็ดแบบนี้ มาซื้อขนมเลยทุกคน โอ้นี่ไงนี่ไง ลอดช่อง ทุกคนมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
เปิดไม่ได้
ตอนนี้ก็จัดไปนี่ต้อง
โอ้ถามสูตรเลยเราขายดี
มาโลด
<laughs> รอถามสูตรนะเนาะ
สูตรยืนอาบแดดนี่อาบ
เออจืนจังใดให้มันฮ้อนเหรอ ป้ามือละ10 20หวีคน40
40 วิ
ป่า40หวีทุกคน
หม้อหนึ่งกับ3 หวี4 3 หวี
3หวี4หวี
เดี๋ยวเอาลูกสาวมาขายช่วย
เออมึงไม่พอมาได้ขายดีจืดน้ำกับบ่ทัน ตัวนี้อยู่ใกล้กับเพื่อนพี่น้องซันนี่เลยเพื่อนพี่น้องซันนี่อยู่ทางข้าง
ซื้อสูตรแล้วขายอยู่นะหาใจนะ
อันละว่าซื้อเอาอยู่นี่ได้อยู่แล้วก็ไปขายต่อ <laughs> ซื้อสูตรมาได้
ได้
เออได้กำไรน้ำกันซื้อไปขายต่อได้อยู่
สูตรยืนความร้อนนี่ได้แล้วค่ะ
เออทนความร้อนได้แล้วมันได้สูตรนะ
ผ่านกันทนความร้อนบ่ได้
แม่น้อยเอาปะ เอาปะ เอา20,000นี่เบิ้ง20,000ซิไหม ซื้อของหวานมาซ่านลดหุ่นทุกคนพากันออกมา40หวีมือหนึ่งเออน้อย สูตรหันบ่มีอย่างหลายละว่าทนความร้อนได้ละ ได้ <laughs> แต่ว่าเรากับบ่ดำได้เหรอเห็นจังซี่
มันบ่อดบ่ทนเลยมัน ทอดบ่ได้ ต้องได้อดได้เบิ่ง
อดกะอดได้อยู่เนาะจังซี่เนาะน้อยเนาะ
ได้ก็คือจังซี่แหละ
แม่ได้ขายดีหั่นน่ะต้องบวกกับฝีมือนำได้
อย่าได้อดทนน้อยนึง
แมน
มาตามรีวิว
มาตามรีวิวเห็นรีวิว เห็นรีวิวใน TikTok
ไปเด้อค่ะ กำไรหน่วยหนึ่งแล้วนี่พอชิมของเรา
<laughs> ขอบใจเด้อ มาแล้วทุกคนนี่ อาหารเฮาสั่ง มาแล้วขอบใจ
ขอบใจ
หอมแท้ ฮ้อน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  เมื่อนี้จะมีปิ้งมีอีหยัง หลายอย่างเนาะนี่กับเอ้ยน้อยก็มีเค้กทุเรียน มีขนมหวานซื้ออยู่ห้านั่นบ้านขนม เออจังไหนอันนี้น้องตกไหมแล้วก็มีจืนกล้วยจืนกล้วยนี่แซ่บแพงทุกคนว่าสิไปกินอยู่เฮือนแต่ว่ามาแวะกินอยู่ห้องการก่อนหิวข้าวทุกคน อันนี้ก็แซ่บ
มาได้มาได้
ມາເດີກິນເຂົ້າ ອັນນີ້ກໍແຊບ ແຊບ ແຊບ. ເອົ້າ ຄືບໍ່ເມືອເຮືອນປານນີ້? ທຸກຄົນ ຂໍໂຕກິນຂອງຫວານກ່ອນເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ໃຜທີ່ມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.